ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้า สองพงศ์กษัตริย์นะครับบทที่ห้า นะวันนี้หัวข้อก็คือวิธีเอาชนะความโลภนะครับ ในพระธรรมบทนี้ จะให้ข้อคิดอะไรกับเราแล้วก็เราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไร เรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะอ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆวันในทุกๆทาง เอเมนไหมครับ เราจะมาอ่านกันนะพี่น้องครับ อ่านไปแล้วก็คิดใคร่ครวญไปนะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมีตัวละครอะไรบ้างแล้วก็แต่ละตัวละครเนี่ยเขาทำอะไรเกิดอะไรขึ้นนะในในวันนี้คือวิธีเอาชนะความโลภมีตัวละคร ให้เราเราเห็นตัวละครที่ เอาชนะความโลภแล้วก็แพ้ความโลภนะ ในในเรื่องนี้นะ เราจะอ่านด้วยกันนะครับ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบเก้าเนี่ยเป็นเรื่องของการรักษา ซึ่ง นายทหารของกองทัพซีเรียคนหนึ่งนะเป็นเป็นผู้นำทหารเลยนะที่ป่วยด้วยโรค โรคเรื้อนนะนะซึ่งโรคเรื้อนเนี่ยเป็นโรคที่อันตรายมากในเวลานั้นเนาะถ้าเปรียบในสมัยนี้ก็จะเป็นเหมือนโรคโควิดหรือโรค โรคเอดส์นะเชื้อไวรัสที่มันรักษาไม่ได้นะจะต้องแยกตัวออกจาก เมืองออกจากพื้นที่ชุมชนนะถ้าอยู่ในค่ายก็ต้องออกนอกค่ายเลยเนาะเราจะมาอ่านกันนะครับข้อที่หนึ่งถึงสิบเก้า นาอามา นาอามานผู้บัญชาการกองทัพของพระราชาแห่งซีเรีย เป็นคนสำคัญมากของพระราชาและ พระราชาเป็นคนมีเกียรติเพราะว่าพระยาเวห์ประทานชัยชนะแก่ซีเรียโดยท่านนี้ท่านเป็นนักรบกล้าหาญด้วยแต่ท่านเป็นโรคเรื้อน นะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงมีเกียรติยศแล้วก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะรบชนะ อ่าก็โดยคนนี้นะเป็นผู้นำ แต่ปัญหาก็คืออยู่ๆก็เป็นโรคเรื้อนขึ้นมานะครับ นะกองโจมตีของคนซีเรียได้ออกไปและได้จับเด็กคนหนึ่ง จากแผ่นดินอิสราเอลและเธอมารับใช้ภรรยาของนามาน เธอได้เรียนนายหญิงของเธอว่าเพียงแค่นายผู้ชายไปอยู่กับผู้เผยพระวจนะซึ่งอยู่ในสมาเรียแล้วท่านจะได้รับจะได้รักษาโรคเรื้อนของ โรคเรื้อนของเจ้านายเสียให้หาย นาอามานจึงไปทูลเจ้านายของท่านว่าสาวใช้จากแผ่นดินอิสราเอลพูดว่าอย่างนั้น พระราชาแห่งซีเรียตรัสว่าจงไปเถิด เราจะส่งสารไปยังพระราชาแห่งอิสราเอลแล้วท่านก็ไปนำเงินสิบตะลันทองคำ หกร้อยเชเขน และเสื้อเที่ยวงานสิบชุดไปด้วย และท่านก็นำสารไปยังพระราชาแห่งอิสราเอลมีใจความว่าเมื่อสารนี้มาถึงท่านขอท่านทราบด้วยว่าเราส่งนาอามานข้าราชการของเรามายังท่านเพื่อให้ท่านรักษาเขาให้หายจากโรคเรื้อน เมื่อพระราชาแห่งอิสราเอลทรงอ่านสารนั้นแล้วก็ฉีกฉลองพระองค์ตรัสว่าเราเป็นพระเจ้าซึ่งจะให้ตาย และให้ชีวิตหรือ ชายคนนี้จึงส่งสารมาให้เรารักษาคนหนึ่งให้หายจากโรคเรื้อนคิดดูซิว่าเขาหาเรื่องทะเลาะกับเราอย่างไร แต่แต่เมื่อเอลิชาคนของพระเจ้าได้ยินพระราชาแห่งอิสราเอล ฉีก พระราชาแห่งอิสราเอลฉีกฉลองพระองค์จึงใช้คนไปทูลพระราชาว่าทำไมฝ่าพระบาทจึงฉีกฉลองพระองค์ ให้เขามาหาข้าพระบาทเถิดแล้วเขาจะรู้ว่ามีผู้เผยชนะคนหนึ่งในอิสราเอล นาอามานจึงมาพร้อมกับบรรดาม้าและรถรบของท่านมาหยุดอยู่ที่ประตูบ้านของเอลิชาเอลิชาก็ส่งผู้สื่อสารมาเรียนท่านว่าจงไปชำระตัวในแม่น้ำจอร์แดนเจ็ดครั้งและเนื้อของท่านจะกลับคืนอย่างเดิมและท่านจะสะอาด แต่นามานโกรธและก็ไปเสียบ่นว่าดูสิข้าคิดว่าเขาจะออกมาหาข้าแน่ๆและมายืนอยู่และออกพระนามของพระยาเวห์พระเจ้าของเขาแล้วโบกมือเหนือที่นั้นให้โรค เรื้อนเนี่ยหาย นาอา บาขออภัยอาบานาและฟาบาแม่น้ำของดามัสกัสไม่ดีกว่าบรรดาน้ำลำน้ำแห่งอิสราเอลหรือ ข้าจะชำระตัวในแม่น้ำเหล่านั้นและจะสะอาดไม่ได้หรือท่านจึงหันหลังไปเสียด้วยความเดือดดาลแต่พวกข้าราชการของท่านเข้ามาใกล้และทัดทานท่านว่า บิดาของข้าพเจ้า ถ้าผู้เผยพระวจนะจะสั่งให้ท่านทำสิ่งใหญ่อย่างหนึ่งท่านจะไม่ทำหรือถ้าเช่นนั้นเมื่อผู้เผยพระวจนะสั่งท่านว่าจงไปล้างและจะสะอาดเถิดท่านยิ่งควรจะทำสักเท่าไหร่ท่านจึงลงไปจุ่มตัวเจ็ดครั้งในแม่น้ำจอร์แดนตามถ้อยคำของคนของพระเจ้าและเนื้อของท่านก็กลับคืนเป็นอย่างเนื้อ ของเด็กเล็กและท่านก็สะอาดแล้วท่านก็กลับมาหาคนของพระเจ้าทั้งตัวท่านและพรรคพวกของท่านและท่านมายืนอยู่ต่อหน้าเอลิชาและกล่าวว่าดูซิข้าพเจ้ารู้แล้วว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดไม่ว่าที่ไหนในโลกนอกจากอิสราเอลเพราะฉะนั้นบัดนี้โปรดรับของกำนัลจากผู้รับใช้ของท่านเถิดแต่เอลิชาตอบว่าพระยาเวห์ซึ่งเราปรนนิบัติ ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดเราจะไม่รับอะไรเลยฉันนั้นและท่านก็ได้คะยั้นคะยอให้รับไว้แต่เอลิชาปฏิเสธ นาอามานจึงกล่าวว่าหากท่านไม่รับก็โปรดให้ดินที่ ล่อสองตัวจะบรรทุกได้แก่ผู้รับใช้ของท่านเถิดเพราะตั้งแต่นี้ไปผู้รับใช้ของท่านจะไม่ถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวหรือเครื่องสัตวบูชาแด่พระอื่นแต่จะถวายแด่พระยาเวห์เท่านั้นในเรื่องนี้ขอพระยาเวห์ทรงให้อภัยผู้รับใช้ของท่านคือเมื่อพระราชานายของข้าพเจ้า เข้าไปในนิเวศของพระริมโมนเพื่อจะนมัสการที่นั่นและทรงพิงอยู่ที่มือของข้าพเจ้าและข้าพเจ้าต้องโน้มตัวลงคำนับในนิเวศของพระริมโมนเมื่อข้าพเจ้าโน้มตัวลงคำนับในนิเวศของพระริมโมนนั้นขอพระยาเวห์ทรงให้อภัยผู้รับใช้ของท่านในการนี้ ในกรณีนี้เอลีชาจึงตอบว่าจงไปโดยสวัสดิภาพเถิดแต่เมื่อนาอามานออกไปไม่ไกลนัก เดี๋ยวค่อยค่อยมาต่อนะนะครับ ถึงตรงนี้พี่น้องครับ มีผู้นำแม่ทัพของซีเรียเนี่ยมา แล้วก็ มาหาพระราชาพระราชาก็เอ๊ะนี่มาหาเรื่องเราหรือเปล่าเนี่ยนะคือพระราชาก็ไม่รู้ว่าเอลีชาเป็นผู้ที่พระเจ้าใช้ให้รักษาคนได้ ก็ฉีกเสื้อผ้าเนาะพระราชาไม่ไม่พอใจแต่เมื่อเอลีชารู้ก็เลยเอามาพาเข้ามาที่นี่ เมื่อพามาพี่น้องครับ เอลีชาก็ให้ นาอามานเนี่ย ไปจุ่ม ตัวที่น้ำแม่น้ำจอร์แดนเนี่ยเจ็ดครั้งนะแล้วก็นาอามานก็ไม่พอใจมากเลยนาอามานเป็น ผู้มีตำแหน่งผู้มีชื่อเสียงกิตติยศหรือเป็นคนที่คือตอนที่คือ ขบวนที่มาเนี่ยไม่ใช่มาคนเดียว มา หลายคนนะมาด้วย สัตว์เป็นพาหนะที่โอ้มี เยอะเลยนะที่มาเนี่ยมาเอาเงินมาเอาของกำนันมาเอาเสื้อมาเอาอะไรมาเต็มไปหมดเลยนะเพื่อที่จะ มาแล้วก็ให้ให้ให้เป็นที่ยอมรับว่างั้นเถอะนะ มาแบบว่าไม่ไม่ธรรมดาแต่มาถึงบ้านเอลิชาแล้วเอลิชาบอกว่าให้ไปจุ่มที่แม่น้ำจอร์แดนเจ็ดครั้ง โอ้ แม่น้ำที่บ้านเรามีสองน้ำแม่น้ำใหญ่ๆไปจุ่มที่นั่นไม่ดีกว่าเลยแม่น้ำจอร์แดนแม่น้ำสายเล็กๆนะโอ้ยสกปรกนะไม่จะไปจุ่มลงเราไม่พอใจมากเลยจะหันหลังแต่ ข้าราชการที่มาด้วยก็บอกว่าไหนๆมาแล้วนะ นะ ก็ฟังเสียงผู้รับใช้พระเจ้าผู้เผยชนะก่อนนะเขาให้ทำอะไรก็ทำเอาแล้วก็ไปทำลงไปเจ็ดครั้งขึ้นมา ตัวเกลี้ยงเกลาสะอาดสะอ้านเลยนะแล้วก็เอาเงินเอาทองเอา ที่มาเนี่ยนะ มามามอบให้กับเอลิชาเอลิชาบอกว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดเขาจะไม่เอา นะแล้วก็นามานบอกว่าเอาเอาดินนะแล้วอย่างนั้นก็ขอดินไป ใส่ เอาบรรทุกกลับไปนะ ดิน สัตว์พาหนะสองตัวเนี่ยพากลับไปได้นะทำไมต้องเอาดินไปนะคือ ความเชื่อของคนในสมัยนั้นก็คือว่าพระเจ้าอยู่ในแผ่นดินอิสราเอลฉะนั้นเมื่อเอาดินจากแผ่นดินอิสราเอลไปที่ประเทศซีเรีย อยู่บนดินผืนนี้นะก็เท่ากับว่าอยู่บนแผ่นดินของอิสราเอลประมาณนั้นนะพระเจ้าก็จะอยู่ด้วยกับเขา แล้วก็เขาก็บอกว่า เขาเชื่อพระเจ้าแล้วว่าพระเจ้ามีอยู่จริงเพราะพระองค์ทรงรักษาเขาให้หาย ต่อไปเขาจะไม่เชื่อพระไหนแล้ว แต่ขอพระเจ้าเมตตาด้วยเมื่อต้องอยู่กับพระราชาแห่งซีเรียเนี่ยนะต้องไปไป กษัตริย์ไป ทำพิธีกราบไหว้พระริมโมนเนี่ยนะนาอามานนี่ก็จะต้องไปเพื่อที่จะพยุงนะ อยู่ข้างๆของกษัตริย์ด้วย ฉะนั้นในช่วงเวลานั้นน่ะขอพระเจ้าเมตตา ที่จะ ไม่ลงโทษนะที่จะไม่ ไม่พอพระทัยนะเขาก็บอกแบบนั้นนะครับแล้วทีนี้เขาก็กลับไปนะเอาเงินเอาทองนะ เอลิชาไม่เอาเอลิชา รักษาไม่ใช่รักษา เหมือนหมอธรรมดาหรือหมอทั่วไปในเวลานี้นะรักษาเพราะว่าจะได้เงินได้ทองร่ำรวยมีเงินมีบ้านมีรถเนี่ยไม่ใช่แต่นามานรักษาเพื่อที่จะให้คนเนี่ยหายโรคแล้วก็มีสุขภาพดีเป็นปกติกลับมาแค่นั้นเองนะครับอ่ะทีนี้ เราเห็นแล้วนะว่า เอลิชากับความโลภเป็นยังไงบ้างแล้วเรามาดูอีกคนหนึ่งนะ ข้อที่สิบเก้าเอลิชาจึงตอบว่า ท่านว่า จงไปโดยสวัสดิภาพเถิดแต่เมื่อนาอามานออกไปได้ไม่ไกลนัก ข้อที่ยี่สิบเกหาซีคนใช้ของเอลิชา ขอ คนของพระเจ้าคิดว่าดูสินายของข้าไม่ยอมรับของจากมือของนาอามานคนซีเรียที่เขานำมา พระยาเวห์ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดข้าจะวิ่งตามไป เอามาจากเขาบ้างฉันนั้นนะเอลิชาบอกว่าพระยาเวห์ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดเขาจะไม่ทำการรักษาเพื่อที่จะได้เงินได้ทองเพื่อที่จะได้ทรัพย์สินสิ่งของ แต่คนใช้ของ นาอามานเกหาซีคนนี้โอ้พระยาเวห์ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดฉันจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างฉันจะเอาของที่นายของของฉันเนี่ยไม่เอาฉันจะเอามาเป็นของฉันนี่นะท่าทีไม่เหมือนกันนะ ก็เราจะเห็นถึง เขาเรียกว่า ซาตานที่ใช้ความโลภเป็นเหยื่อล่อเนี่ยนะล่อนะล่อเกหาซีเนี่ยนะเดี๋ยวเอาเราไปอ่านกันต่อนะเกหาซีทำอะไรต่อนะครับข้อที่ยี่สิบเอ็ดเกหาซีจึงตามนาอามานไปและเมื่อนาอามาน แลเห็นคนวิ่งตามมา ตามท่านมาท่านก็ลงจากรถรบต้อนรับเขาพูดว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีหรืออ่า โอ้พอนาเกหาซีวิ่งตามมาโอ้เป็นยังไงบ้าง ประมาณว่า เอลิชาเปลี่ยนใจหรือเปล่า <laughs> เป็นยังไงทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม จากที่ไม่เอาเนี่ยจะเอาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะนะ ข้อที่ยี่สิบสองเขาตอบว่าเรียบร้อยดี นายข้า ได้ใช้ข้ามา เรียนว่า ชายหนุ่มสองคนในกลุ่มผู้เผยพระวจนะจากแดนเทือกเขาเอฟราฮิมมาหาเราโปรดให้เงินพวกเขาสักหนึ่งตะลันและเสื้อเที่ยวงานสักสองชุดเนี่ย อ๋อปั้นเรื่องเลยนะ ไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนนะบอกว่ามีผู้เผยพระวจนะจากแดนเทือกเขาอ่ะชาวดอยชาวเขามา ต้องการความช่วยเหลือเอา ขอเงินสักหนึ่งตะลันที่จะเป็น เอ่อ เงินถวายสนับสนุนภารกิจหรืองานของเขาแล้วก็ชุดด้วย ข้อที่ยี่สิบสามนะครับและนามานกล่าวว่าโปรดรับไปสองตะลันเถิดโอ้นี่ใจดีนะเอาขอหนึ่งตะลันยกให้เลยสองตะลันท่านก็เชิญชวนเขาและเอาเงินสองตะลันใส่ในกระสอบใส่ใส่ในสองกระสอบผูกไว้พร้อมกับเสื้อเที่ยวงานสองตัวให้คนใช้สองคนแบกไปเขาก็แบกเดินขึ้นหน้าเกหสีมา สองตะลันเงินเยอะมากนะครับพี่น้องครับถ้าเราคิดถึงแบงค์พันสองกระสอบเนี่ยโอ้โห ไม่รู้กี่ล้านนะนะเยอะจริงๆนะครับ นะเสื้อเสื้อ เสื้อเที่ยวงานด้วยนะเสื้อซีเรียนะถ้าเกิดว่าประเทศบ้านเราก็คือเสื้อนอกว่าเนี่ยเสื้อแบรนด์เนมเสื้อราคาแพงเอา และ นามาน ขออภัย ข้อที่ยี่สิบสี่นะครับ เมื่อเขาทั้งหลายมาถึงภูเขาเกหาซีก็รับมาจากมือของเขา เอาไปเก็บไว้ในบ้านและให้คนเหล่านั้นกลับเขาทั้งสองก็จากไป นะ เกหาซีก็เข้าไปยืนอยู่ต่อหน้านายของตน และเอลีชาถามเขาว่าเกหาซีเจ้าไปไหนมา เขาตอบว่าผู้รับใช้ของท่านไม่ได้ไปไหน นะพี่น้องครับนี่ก็โกหกใช่ไหม ไม่ได้พูดความจริงใช่ไหม นะ ปกปิดหลักฐาน นะ ซุกซ่อน หลักฐาน มามาดูกันต่อนะ ข้อที่ยี่สิบหก แต่ท่านกล่าวกับเขาว่าเมื่อชายคนนั้นหันมา จากรถรบต้อนรับเจ้านั้นจิตใจของเจ้าไม่ได้ไปกับเจ้าหรือ นี่เป็นเวลาควรที่จะรับเงินเสื้อผ้า สวนมะกอกและสวนองุ่นแกะและวัวและคนใช้ชายหญิงหรือโอ้เกอาซีวางแผนไปเรียบร้อยแล้วนะเอาเงินมาเพื่อที่จะซื้อสวนสวนองุ่นสวนมะกอกนะซื้อวัวซื้อแกะนะแล้วก็โอ้เตรียมธุรกิจการงานไว้เรียบร้อยเลยนะ เอามาแล้วนะพี่น้องครับไม่ใช่น้อยนะ เอลิชาถามว่าในขณะที่เอาของเข้ามาในขณะที่ตามหลังเขาไปในขณะที่เขาหันหลังมาแล้วก็พูดคุยน่ะ ใจไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวเหรอ ไม่รู้สึกตัวเลยเหรอ นะพระเจ้าทรงรู้ทั้งหมดนะพี่น้องครับ ว่าเราทำอะไรเราคิดอะไรเรากำลังวางแผนอะไรอยู่นะเอาข้อสุดท้ายนะข้อที่ยี่สิบเจ็ด เกิดอะไรขึ้นนะครับฉะนั้นโรคเรื้อนของนาอามานจะติดอยู่กับเจ้าและเชื้อสายของเจ้าเป็นนิจ เขาก็ไปจากหน้าท่านและเป็นโรคเรื้อนขาวอย่างหิมะ นี่คือ ความโลภที่มีอยู่ทั่วไป ไม่ได้เพียงแค่อยู่ในช่วงของเอลีชาและเกหาซี แต่ท่ามกลางพวกเราความโลภก็ยังมีดาษดื่น นะครับมันซาตานมันใช้ วิญญาณแห่งความโลภเนี่ยเป็นเหยื่อล่อที่จะทำลายคน นะ เราก็เจอกับความโลภเราจะเจอกับการล่อลวงอย่างเงี้ยตลอดเวลานะครับซาตานวิญญาณชั่วมันก็จะใช้ โอ้คุณเนี่ยน่าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะเพราะว่า คุณยากลำบากเนาะ คุณ จะเป็นที่โปรดปรานจะเป็นที่ พอใจของ พระอะไรทั้งหลายเนี่ยนะอ๋อคุณลองไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูก็คนก็เชื่อแล้วก็ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแล้วก็ หลงติดกับดักของความโลภ นะก็เป็นเหมือนกับเกหาซีเนี่ยนะนะ เกหาซีเห็นว่าเจ้านายของตัวเองเนี่ยโอ้โหมี โอกาสที่จะรับเงินรับทองที่จะ สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยแต่เจ้านายไม่เอา ตัวเอง เลยฉวยโอกาสที่จะใช้ช่องทางนะครับเขาก็ปั้นเรื่องขึ้นมา ว่ามี คน ที่ต้องการการศึกษาต้องต้องการเรียนเนี่ยนะไม่มีทุนการศึกษาเพื่อที่จะขอสนับสนุนของงบเพื่อที่จะมีทุนการศึกษาแล้วก็ปั้นเรื่องขึ้นมานู่นนั่นนี่สารพัดเลยนะไปขอพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่เราได้เห็นนะแล้วเราจะเอาชนะความโลภอะไรต่างๆเนี่ยคือเรื่องเราเหล่านี้เนี่ย มันมีบทเรียนสอนอยู่นะเอลีชาสิ่งที่เราเห็นในชีวิตของเอลีชาก็คือว่าเขาไม่ได้ทำเพื่อเงินเขาไม่ได้ทำเพื่อความมั่งคั่งร่ำรวยแต่เขาทำเพื่อ จุดประสงค์ก็คือเป็น ผลประโยชน์ของคนที่ได้รับความเดือดร้อน ต้องการให้คนหายโรคต้องการให้คนกลับมาเป็นปกตินี่คือจุดประสงค์เป้าหมาย ถ้าเรา ต้องการที่จะเอาชนะความโลภสิ่งแรกที่เราต้องคิดถึงก็คือสิ่งที่เราทำนั้น เพื่อประโยชน์ของลูกค้าของเราคนที่ใช้บริการของเราหรือคนที่เข้ามาหาเรา หรือว่าเพื่อเงินทองชื่อเสียงกิตติยศนะอันนี้คือ มุมมองที่มีต่อความโลภที่มีต่อวัตถุ วัตถุเงินทองทั้งหลายถ้าเกิดว่าเราทำงานหรือเราทำสิ่งสิ่งใดที่มีจุดประสงค์แรงจูงใจที่ถูกต้องแล้วไม่ว่าจะมีความโลภใหญ่โตแค่ไหนเข้ามา เพื่อที่จะโจมตีเราที่จะล่อลวงเราเราก็ไม่พ่ายแพ้ต่อความโลภเหล่านั้นเอเมนไหมครับ แล้วก็ เอลีชาเนี่ย ได้ มุ่งไปที่พระเจ้า ว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดพระองค์ทรง ให้ มาเป็นผู้เผยชนะไม่ใช่มาเป็นพ่อค้าไม่ไม่ใช่มาเป็นนักธุรกิจไม่ใช่มาเป็นคนที่จะสร้างความมั่งคั่งร่ำรวย พระเจ้าทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดเขาจะไม่ ใช้ ของประทานความสามารถการรักษาโรคเพื่อเอาเงินเอาทอง ในพระธรรมในพระธรรมพันธสัญญาใหม่พระเยซูคริสต์ก็ บอกกับสาวกของพระองค์ว่าเราได้มาเปล่าๆก็จงให้เปล่าๆได้มาแบบไม่ต้องจ่ายอะไรก็ ให้ไปโดยที่ไม่ต้องให้เขาจ่ายคืนมา การรักษาโรคไม่ใช่ว่าการรักษาเพื่อที่จะเอาเงินเอาทอง การช่วยเหลือผู้คนไม่ใช่ช่วยเหลือเพื่อที่จะได้นู่นได้นี่กลับมา แต่ให้ความช่วยเหลือหรือให้การรักษาโดยที่มุ่งไปที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าเอเมนนะครับ นะ พระธรรมของพระเจ้ากำลังบอกแล้วก็เปิดเผยให้กับเราได้เห็นถึง คนหนึ่งที่เอาชนะความโลภโดยวิธีการของพระเจ้าโดยจุดประสงค์แรงจูงใจที่มาจากพระเจ้านั่นคือพระเจ้าไม่ได้ให้คนของพระองค์เนี่ยเป็นทาสของเงินเป็นทาสของวัตถุสิ่งของเป็นทาสของความมั่งคั่งร่ำรวย แต่อีกคนหนึ่ง นะ มีท่าที อยากได้วัตถุสิ่งของถ้าหากว่าเราทำงานหรือทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะได้เงินได้ทองได้ความมั่งคั่งร่ำรวย เรากำลังตกเป็นทาสของความโลภ นะเรากำลังตกเป็นทาสของเงินทองทาสของวัตถุสิ่งของทาสของโลกใบนี้ และผลก็คือสุดท้าย เขาเป็นโรคเรื้อนนะเนหมีไอเกหาซีเป็นโรคเรื้อน โรคเรื้อนคือโรคที่ในพระธรรมของพระเจ้าเนี่ยทำให้เราได้เห็นว่าหนึ่งก็คือเขาไม่สามารถที่จะเข้าไปหาพระเจ้าอธิษฐานต่อพระเจ้าร้องทูลต่อพระเจ้าคือถูกแยกออกไป และประการที่สองก็คือ เขาไม่สามารถที่จะอยู่กับคนทั่วไปได้เขาจะต้องแยกออกจากเมืองแยกออกจากค่ายต้องแยกตัวออกไปฉะนั้น โรคเรื้อนแสดงให้เห็นถึงลักษณะของคนที่พระเจ้าก็ปฏิเสธมนุษย์ก็ปฏิเสธ ใครก็ตามที่ถูกความโลภล่อลวงแล้วก็ติดกับดักความโลภเป็นทาสของความโลภแล้ว เขาจะเข้าหาพระเจ้าไม่ได้แล้วก็ผู้คนก็ไม่ต้อนรับเขาด้วยเช่นเดียวกัน ถูกไหมครับ เราจะมา ดูนะข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้า คุณเผชิญกับความโลภอย่างไร เราเผชิญกับความโลภอย่างไรบ้าง นะเมื่อมีโอกาสมีช่องทางโอ้มี แนวคิดมีมีโอกาสที่จะทำเงินทำนู่นนั่นนี่ได้นะพี่น้องครับคนที่ประสบความสำเร็จที่บรรลุเป้าหมายนะมีอยู่เยอะนะครับ สิ่งหนึ่งที่เขา พึงระวังก็คือ จะต้องไม่พ่ายแพ้ต่อความโลภ นะจะต้องไม่พ่ายแพ้ต่อวัตถุสิ่งของ นะผมเคยอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ศึกษาคนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการค้าหุ้นเนี่ยจำนวนไม่น้อยแล้วก็มีคนหนึ่งที่ ขึ้นชื่อคือวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเขาก็บอกว่าสิ่งหนึ่งที่เขาต้องเอาชนะคือความโลภนะ เขาบริจาคเขาถวายเขาไม่ได้ ทำธุรกิจค้าหุ้นเพื่อที่จะมีความมั่งคั่งร่ำรวยแต่เขาทำเพื่อที่จะช่วยเหลือนะเขามีมูลนิธิมีกองทุนที่จะช่วยเหลือนู่นนั่นนี่สารพัดไม่ใช่เพื่อตัวเองนะ เสื้อผ้าที่ใส่ สิ่งที่ที่ใช้อยู่เป็นธรรมดาธรรมดานะครับนะ แล้วก็ มีมีครั้งหนึ่งที่ผมก็เคยอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะผมก็กลัวมากก็คือความโลภนะเพราะว่า มันเป็นอะไรที่อันตรายมากๆดังนั้นผมก็ลาออกแล้วก็ ถวายตัวรับใช้พระเจ้าเพราะเรื่องนี้ที่ผมไม่ต้องการให้รับใช้พระเจ้าแล้วก็รับใช้เงินเนี่ยมันทำไม่ได้นะก็ก็ออกมา ผมเชื่อว่าพี่น้องมีวิธีเอาชนะความโลภที่หลากหลายแต่เชื่อเหลือเกินว่าพระธรรมของพระเจ้าให้เราได้เห็นถึงการเอาชนะความโลภด้วยวิธีของพระองค์ จะเอาชนะความโลภได้อย่างไรพี่น้องครับเรามีวิธีเรามีพระธรรมของพระเจ้าเรามีแบบอย่างของคนที่เอาชนะความโลภนะ เราจะทำตามคนเหล่านี้ได้ อย่างไรนี่คือประเด็นนะเรารู้ว่าอันนี้ดีอันนี้ใช่รู้วิธีแต่อย่างที่บอกคือร้อยรู้ร้อยคนรู้สิบคนทำหนึ่งคนสำเร็จคนที่จะทำความสำเร็จได้มีเพียงน้อยนิดเท่านั้น คนที่จะสำเร็จในเรื่องของการเอาชนะความโลภได้ก็ต่อเมื่อเขาจะ เขาต้องเป็นคนที่ยอมจำนนต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเยซูพระวิญญาณของพระองค์ควบคุมแล้วก็ครอบครองในชีวิตของเขาเขาจะไม่ให้ความโลภเข้ามาครอบงำนะรับใช้พระเจ้าไม่ใช่ทำพันธกิจทำนู่นทำนี่เพื่อที่จะเอาเงินมา support หรือให้ตัวเองเนี่ยอยู่ดีมีสุขนะนะไม่ใช่ทำพันธกิจทำนู่นทำนี่แล้วก็โอ้ได้เงินมาซื้อเครื่องบินเจ็ตซื้อนู่นนั่นนี่เพื่อที่จะโอ้อวดความมั่งคั่ง แต่เขาจะทำเพื่อ พระนามของพระเจ้าเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าจริงๆเอเมนไหมครับนะ มาถึงคำถามหนึ่งนะจะหนุนใจคนรอบข้างให้เอาชนะความโลภด้วยวิธีของพระเจ้าได้อย่างไร เรารู้ว่าความโลภทำลายผู้คนนะคนที่ ลำบาก เพราะความโลภเนี่ยมีอยู่เยอะ ก็ทำให้ไม่ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นแล้วก็ยืนแล้วก็เดินได้อย่างสง่าผ่าเผยแล้วก็ยังมีสันติสุขได้เพราะว่าพ่ายแพ้ต่อความโลภเนี่ยเยอะมากเลยนะครับปัญหาเศรษฐกิจการค้าการขายของผู้คนที่เป็นอยู่ในนี้ก็เนื่องด้วยความโลภครอบงำชีวิตแล้วก็ทำให้จมอยู่ปลักจมปลักอยู่กับความโลภเหล่านั้นนะ เราจะช่วยเขาให้เอาชนะความโลภด้วยวิธีของพระเจ้าได้อย่างไร เราจะช่วยแล้วก็บอกให้เขาเอาชนะความโลภด้วย วิธีในพระคำของพระเจ้าได้อย่างไร เราไม่สามารถที่จะไปกำกับหรือบอกคนอื่นได้ แล้วก็ให้คนอื่นทำได้ ถ้าชีวิตของเรายังไม่ได้เอาชนะความโลภด้วยวิธีการของพระเจ้า เอเมนไหมครับ ดังนั้นวันนี้เราจะตอบสนองด้วยการ เอาแบบอย่างของเอลิชาในชนะความโลภ แล้วก็ระมัดระวัง ท่าทีที่เป็นเหมือนเกเกฮาซี และเมื่อชีวิตของเราชนะความโลภได้ เราก็มีอิสรภาพจากเงินทองทรัพย์สินสิ่งของทั้งหลาย นะจากวัตถุของโลกนี้ทั้งหลายเมื่อคนรอบข้างเห็นชีวิตของเราที่มีสันติสุขความชื่นชมยินดีแล้วก็มีชีวิตที่ราบรื่นแม้จะเจอกับปัญหาอุปสรรคต่างๆเยอะแยะมากมาย เราก็ยังไปต่อได้ เมื่อเรามีแบบอย่างหรือ ชีวิตที่เป็นแบบนี้คนรอบข้างเปิดใจอยากจะรู้ว่าชีวิตของเราผ่านไปได้อย่างไรเราก็มีโอกาสที่จะเป็นพยานแล้วก็บอกพวกเขาว่าเราเอาชนะความโลภด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราแล้วก็โดยพึ่งพระองค์ในแต่ละวัน นะวันหนึ่งเมื่อเขาเปิดใจเขาให้พระเยซูเข้ามาในชีวิตของเขาเขาก็จะมีโอกาสได้ ใช้วิธีของพระเจ้าในการที่จะเอาชนะความโลภที่โจมตีเขาต่อไป เอเมนไหมครับให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับอะไรคือสิ่งที่เราได้ข้อคิดและอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังและก็ทำตามข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดในเช้าวันนี้ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราพระองค์เจ้าข้าที่เราจะ เป็นคนหนึ่งที่เอาชนะความโลภได้ด้วยวิธีของพระเจ้า เราอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับเรานะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันด้วยการแชร์กันออกไปขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป